หาบเร่แผงลอยขายได้ไหมครับ
ขายไม่ได้
โอ้โหผมเดือดร้อนเลยครับ
รู้ไม่เอาคนเดินก่อน
ครับ
ถ้าจะขายต้องคนเดินได้ก่อนแค่นี้แหละอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ซอยนี่จ้ะ
ขายอะไร
หาบเร่แผงลอยก็มาขอขายของครับท่านผู้ชม
ฝั่งทางนู้นพูดบาทมันกว้าง
เดี๋ยวเขาก็ดูไปมันต้องไปที่อ่ะแต่เอาคนเดินมาก่อน คนเดินก่อนอย่าให้เลอะเทอะ
ไม่มันเกินเส้นขอบออกมาเยอะมากครับ
ได้ได้ต้องเอาคนเดินก่อนแล้วเราขายอะไร
ขายรถเข็นครับขายถุงเท้าขายพวก gift shop อะไรพวกนี้ครับ
ขายมานานยัง
นานแล้วครับ
เดี๋ยวให้มาเขตก็ดู แต่ก็หลักการคือต้องให้คนเดินได้ไม่เลอะเทอะ
ได้ครับ
เพราะเราต้องดูไงเออ
เออชิดกำแพงเลยจ้ะ
วันนี้ก็ดูเรียบร้อยดีนะปกติขายแถวไหน
รู้ว่าขายซอยเนี่ยซอยยิบตรงสะพาน
เดี๋ยวให้ผอเขตมาดูให้ให้ให้ผอเขตดู
ขออนุญาตหน่อย
ไม่ผมอนุญาตไม่ได้เฮ้ยอันนี้ไม่ที่ผมนะนี่เป็นที่ของประชาชนทุกคนถูกป่ะอันนี้เป็นที่ของประชาชน เราเป็นคนแค่ดูแลไงถ้าผมบอกว่าคุณรู้มาขายไม่ได้เราต้องเอาคนเดินก่อน คนเขาต้องการความสะดวกในการเดินมาแล้วเดี๋ยวค่อยๆจัดถ้ามีที่เหลือนะ
จ้ะผู้ปาดกว้างนะคะผู้ว่า
รู้รู้รู้แต่ว่าก็มีแค่มันตรงตรงในทาง บันไดมันก็แคบ พูดมันพูดเลยไม่ได้หรอกมันต้องดูแต่พื้นที่ไปนะใจเย็น ไม่ได้เขตอื่นไม่ลงสั่งหมดแล้ว สั่งหมดแล้วว่าต้องคนเดินเท้าก่อน ไม่มีที่พูดไปมั่ว ไม่มี ผมเห็นอยู่มันก็ต้องลุยอ่ะ เห็นอยู่ในก็หาย
อย่างรัชดาก็มี
รัชดาก็ต้องจัดสั่งแล้ว
ก็
อย่าไปดูตัวอย่างที่ผิดเลย ตัวอย่างที่ถูกดิที่เขาทำดีเยอะแยะเออคุณดูตัวอย่างที่ผิดก็แย่ดิคุณดูตัวอย่างที่ถูก
ใช่พวกเราก็ไม่มี
ค่อยๆดิค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป แต่คนเดินมาก่อนถนนไม่ไม่ทำหากินไงถูกไหม
ได้ถูกเข้าใจอยู่ผู้ว่าเข้าใจอยู่แต่ถนนของเราเนี่ย
คือผมไม่ได้คนโหดร้ายหรอก
รู้บอก
ว่าผมว่าโหดร้ายก็ค่อยๆดูไปแต่ต้องพิสูจน์ก่อนว่าเราอยู่แล้วคนไม่ลำบากคนเดินทางได้
จ้ะ
ไม่ได้เดี๋ยวให้ผอเขตมาดูไม่เป็นไร
โอเคนะคะ
จ้า
นะคะ
ต้องต้องร่วมมือร่วมใจกันดูแลอย่าให้เอาเปรียบอย่าให้คนมา มาคนเดินเท้าต้องมาอันดับหนึ่งนะแล้วก็อย่าให้เกะกะบางทีมีรถเล่รถอะไรมาอย่างต้องช่วยกันดูแล้วเดี๋ยวให้ผอเขตเขาไปดูไปพื้นที่ไปมาโอเค
หนูเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะ
ขอบคุณนะช่วยกันนะช่วยกัน